สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ มาลบลายน้ำออกจากภาพฟรีๆครับโดยที่เราไม่ต้องไปติดตั้งโปรแกรมใดๆเลยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับจะมีคำว่า watermark อยู่ในรูปนะครับ เสร็จแล้วพอเราอัปโหลดภาพขึ้นไปนะครับ มันก็จะลบออกเหลือแบบนี้เลยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ watermark นะครับ remover นะครับ .io นะครับ พอเราเข้ามาที่เว็บนี้ก็จะเห็นหน้าตาเว็บแบบนี้นะครับ จากนั้นจะมีปุ่มอัปโหลดรูปภาพครับ ให้เราคลิกไปที่อัปโหลดรูปภาพนะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปนะครับที่เราต้องการจะลบลายน้ำออกนะครับ กด Open ขึ้นไปแบบนี้ครับ แล้วก็รอประมวลผลสักครู่นะครับเนี่ยต้นฉบับซ้ายมือนะครับ ขวามือลบลายน้ำเรียบร้อยง่ายมากๆเลยนะครับ แป๊บเดียวเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ เพื่อจะเอารูปไปใช้งานแค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้ภาพที่ไม่มีลายน้ำเรียบร้อยนะครับ ใครสนใจหรือว่าใครกำลังหาวิธีการลบลายน้ำก็ไปลองทำแบบนี้ดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ